สวัสดีค่ะ พี่น้องอีสานหากินค่ะวันนี้เฮาสิพาพี่น้องมากินบักม่วงเนาะค่ะบักม่วงกับแจ่วปลาร้าค่ะแจ่วปลาร้าเฮามาแซ่บๆค่ะอยู่ข้างบ้าน อากาศร้อนคักบ้านพี่น้องร้อนบ่พี่น้อง บ้านพี่น้องร้อนบ่บ้านอีสานเฮานี่กินร้อน วันสี่สิบสององศาแล้วเด้อ ร้อนคัก คันแม่นเทียนมันละลายค่ะมาพี่น้องแซ่บๆนำกันค่ะ แจ่ว จวดๆนำกันค่ะส้มๆค่ะมื้อนี้ร้อนๆอากาศร้อนๆต้องกินส้มๆแหน่ อืม แซ่บค่ะ เสียงรถนะคะ เสียงรถ เสียงรถแก่หินค่ะ อืม ว่าอยู่หน้าบ้านเสียงรถสั่นมันหลังบ้านก็ยังได้ยินอยู่พี่น้องเอ้ย อืม ร้อนคักร้อนแน่พี่น้อง กินเรียบร้อยแล้วก็สิได้ไปหาแช่น้ำแล้วบัดนี้ค่ะ อืม อากาศร้อนๆพี่น้องเอ้ย อือฮึ นี่ยังบ่ปาดค่ะ ส่วนน่ะปลาร้า ส่วนปลาร้า อืม อืม เสียงรถแหน่จักหน่อยค่ะ